สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันพุธนะคะ มาค่ะ ได้เวลายืดเส้นยืดสายออกกำลังกายเบาๆกันแล้วนะคะ ใครพอมีเวลาก็มาค่ะ มาทำไปด้วยกันนะคะ วันนี้แม่กาวขวดน้ำมาเป็นดัมเบลนะคะ ส่วนน้องลิลลี่ก็ยังไม่นอนนะ พี่ลียาก็กินนมอยู่นะคะ มาค่ะ มาทำไปด้วยกันนะคะ ไปค่ะ 5 ครั้งนะคะ ไปค่ะ ข้างละ15นะคะ เบาๆค่ะ มาค่ะ ขวดน้ำก็เดินได้นะคะ ลูกๆก็นั่งให้กำลังใจอยู่ข้างๆนะคะ กินขนมค่ะ น้องลิลลี่กินขนม เพื่อนพอมีเวลาก็มาค่ะ มาทำไปด้วยกันนะคะ สนุกสนุกในการออกกำลังกายไปด้วยกันนะคะ แม่กาวก็หาเพื่อนทำค่ะ มีขวดน้ำ ก็เบิร์นได้ค่ะ แม่ลูกอ่อน เลี้ยงลูกควบคู่กันไปค่ะวันละนิดวันละหน่อยนะคะ พอได้เบิร์นไขมันพอได้ขยับไขมันเพื่อสุขภาพของเรานะคะ เพื่อนๆพอมีเวลาก็ทำวนไปเลยนะคะเพื่อสุขภาพของเรานะคะ วันละนิดวันละหน่อยค่ะ แม่กาวทำวนไปค่ะ